วิธีใช้งานเมาส์กับคีย์บอร์ดให้สามารถเล่นเกม Free Fire บนมือถือและแท็บเล็ตระบบ Android ได้ง่ายๆ ใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ อันดับแรก ตัวแปลงให้เสียบสายเข้ากับปลั๊กไฟให้เรียบร้อย ไฟจะติดแบบนี้นะครับ เสียบคีย์บอร์ดที่ช่อง ยู เอส บี ทางซ้ายนะครับ เมาส์เสียบช่อง ยู เอส บี ทางขวา ไฟเมาส์กับคีย์บอร์ดติดแบบนี้นะครับ ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ไปที่มือถือหรือแท็บเล็ต เปิดบลูทูธ ไปที่จับคู่อุปกรณ์ใหม่ เลือกสัญญาณจะชื่อว่า ศูนย์หนึ่งเก้า กดจับคู่อุปกรณ์ ไปที่ Play Store ติดตั้งแอป Shooting Plus วี สาม จากนั้นให้เปิดแอป Shooting Plus วี สาม กดเห็นด้วย กดตกลง มันจะไปที่หน้าแสดงทับแอปอื่นนะครับ เลือก Shooting Plus วี สาม กดเลือกอนุญาตให้แสดงทับแอปอื่น กด back กลับไปนะครับ รอสักครู่ แล้วก็กดอนุญาตอีกครั้งหนึ่ง กดตกลง จากนั้นนะครับ โหลดแบบนี้ปุ๊บ พอเข้าสู่หน้านี้แล้วนะครับ มันจะบอกว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ ถ้าตัวแปลงมันรองรับแอปตัวนี้นะครับ มันจะมีข้อความแบบนี้นะครับ ศูนย์หนึ่งเก้า เชื่อมต่อแล้วนะครับ จากนั้นไปที่เกม Free Fire ตรงนี้นะครับ กดแตะที่ตัวเกมนะครับ เลือกเมนูที่สามนะครับ ตำรวจข้ามเซตไปที่ Control บวก เอฟ หนึ่ง นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ของแอปนะครับลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราสามารถจะซ่อนหน้าต่างลอยตรงนี้ได้นะครับ ไปที่ตรงนี้สัญลักษณ์สามขีดนะครับ เลือกตั้งค่า ไปที่ลูกบอลลอยน้ำนะครับ เลือกกดตรงนี้นะครับ เป็นปิดนะครับ กดตกลง ไอตัวหน้าต่างลอยนะครับ มันก็จะไม่มากวนใจแล้วนะครับ กด move ลงไปนะครับ ไปที่เปิดเกม Free Fire สามารถเล่นเกมได้เลยนะครับ กด เอฟ สอง นะครับ ที่คีย์บอร์ด เพื่อโชว์ปุ่มให้ดูนะครับ ว่าต้องกดอะไรบ้างในขณะเล่นเกม กดที่ลูกเลื่อนของเมาส์หนึ่งที
Okay.
มันจะมีสัญลักษณ์ของลูกศรเมาส์สีฟ้าแสดงขึ้นมา แต่ว่าลูกศรเมาส์มันจะเคลื่อนที่ช้านะครับ ให้เรากดที่ ดี พี ไอ สักสองทีนะครับ ความจริงมันกดได้สี่ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ อันนี้คือไวระดับโอเคแล้วนะครับ สามารถใช้เมาส์คลิกได้เลยนะครับ สามารถเล่นได้แล้วครับ สามารถที่จะกด เอฟ หนึ่ง นะครับ เพื่อแก้ไขปุ่ม ถ้าเกิดว่าปุ่มไม่ตรง ผมลากมาให้ตรงนะครับ กดบันทึกนะครับ กดตกลง
Double kill.
ก็ประมาณนี้ครับ สามารถเล่นได้แล้วครับ